สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกมปั่นจักรยานเหมือนเดิมไอ้ด่านที่มันหัวขวดหัวขวดอะ ไม่รู้เป็นห่าอะไรนะ รู้ทั้งรู้ว่ายิ่งเล่นยิ่งปวดหัวยิ่งเล่นยิ่งร้อนเดี๋ยวคอยดูตาเกมเนี้ยผมจะไม่ร้อนให้ดู ผมชอบทรมานตัวเอง <laughs> ยิ่งร้อนเนี่ยผมนี่ยิ่งชอบเลยบอกเลย <laughs> ไปเริ่มก่อนคนอื่นนำไปไกลละ แบบนึง คอยดูพวกคุณไม่ได้เห็นผมหัวร้อนแน่แบบเนี้ย ผม คน <laughs> เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าคนที่ เก็บอาการมันเป็นยังไง ไม่ร้อนไม่ร้อน มันก็แค่เกมปั่นจักรยานชิวๆชิวๆอะบอกเลย ผ่านเดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมจะผ่านไปถึง100แบบไม่ร้อนให้ดูไม่ร้อนเลยสักแอะเดี๋ยวดู ไม่ร้อนไม่มีใครร้อนทั้งนั้นแหละ เกมอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะนะแต่ผมไม่รู้เป็นไร เกมอื่นมันเล่นแล้วมันรู้สึกมันง่วงๆต้องเกมแบบนี้สิมันถึงจะเร้าใจเอาไอ้เหี้ย หนึ่งแป๊บนึง ด่าน โดดแม่งเลยไอ้เหี้ย ไม่ร้อนไม่มีใครร้อนนะ ร้อนอะไรกันวะ คนเขาผ่านกันไปได้เยอะแยะไม่มีใครร้อนทั้งนั้นแหละ Easy เชื่อบอกแล้ว easy เบาๆเบาๆเนี่ยจังหวะนี้เนี่ย ไม่ แค่ใจเย็นๆมันไม่ได้มีอะไรยากเลยใช่ไหม เห็นไหม คนเราถ้าเกิดใจเย็นน่ะมันไม่มีอะไรยากทั้งนั้นเนี่ย เยี่ย มันงี้สิวะ กูขอเข้าเส้นชัยไปครั้งที่สองหน่อยดิ โถ easy ว่ะ ง่ายๆ หนึ่งขอจัดท่าก่อนขอจัดท่าก่อนเอาเหี้ยใครปิววะเนี่ย แม่งเอ้ย อย่าเลี้ยวทำเหี้ยอะไรเนี่ย แต่กูไปทางนี้ก็ได้ เออเหี้ยทางง่ายๆเออเหี้ยคิดได้มันยุ่งยาก เฮ้ยเหี้ยเบรกไม่ได้เบรกไม่ได้กูก็ลืมไปว่าเกมเหี้ยนี่รถจักรยานแม่งเบรกไม่เป็น ฮึบ ฮะ easy ว่ะ บอกเลย easy easy บอกแล้วบอกแล้ว easy เอ้าไอ้เหี้ย ฮึบ ฮึบเฮ้ย ง่าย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 ค่อยๆกระโดดค่อยๆกระโดด เอ้ย easy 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 เสร็จเอ้ย ค่อยๆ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 ฮึบ ฮึบ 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 ง่าย เฮีย ทำไมรู้สึกปวดหัววะ ใช่ทำไมรู้สึกปวดหัวยังไงก็ไม่รู้วะ ฮึบ ฮึบ บอกแล้ว easy ฮึบ easy ทางมึงก็จะทำไหมแค่เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย ฮึบ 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 แม่ผ่าน เชอะคนกากเขาที่ไม่ผ่าน แต่นี่เพิ่งแค่ 30% เองเหรอ อุ้ย เหี้ย ลงข้างพอดีเป๊ะ เลิกก็แค่นั้นนะ ฮึบ ฮึบ เออ เอาเดี๋ยว ผ่านได้ไงวะเนี่ย ฮึบ อ๋อไอ้เสร็จกระโดดข้ามไปไม่ได้โอเค มา กูจะทำให้มันยากทำเหี้ยอะไรเนี่ย ก็แค่เนี้ย กูจะไปทำให้มันยากเย็นทำหัวขวดอะไรวะ เออ สวยสองกระจอก กระจอก กูบอกแล้วเกมมันไม่ได้ยากหรอกแต่กูทำให้มันยากเอง <laughs> เอ๊ะ โอ้ย easy ว่ะตรงเนี้ย ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว ทางนี้ง่ายๆเฮีย มึงจะกระโดดลัดไปอย่างนั้นกับกูไม่ได้นะ ฮึบ ฮึบ โธ่ไอ้เฮีย จักรยานอะเบรกหน่อย บอกแล้วจักรยานน่ะจักรยานเกมเฮียเนี่ยไม่มีเบรก ฮึบ ฮึบไม่ไอ เบรกมึงเบรกสิวะ นี่เพิ่งแค่50เองเหรอเนี่ย ทำไมฉันรู้สึกหัวร้อนจังเลย รู้สึกหัวร้อนปิ๊ดๆยังไงก็ไม่รู้ กูเริ่มรู้สึก ตุบๆที่สมองแล้ว <laughs> <laughs> มันก็ไม่น่ายากขนาดนั้นนะ ไม่ บอกแล้วไงผมบอกตั้งแต่ตอนเล่นเกมนี้ครั้งแรกแล้วใช่ไหมว่าพวกคุณถ้าเกิดชีวิตพวกคุณสบายเกินไปแล้วมีความสุขอ่ะให้พวกคุณมาเล่นเกมนี้ จากวันที่มีความสุขคุณจะกลายเป็นวันที่เครียดยิ่งกว่าเครียดอีก ก็แค่นั้นไอ้เหี้ย โอ้ กูแค่ปั่นธรรมดากูก็ยากเย็น ถ้าเขียนแล้ว เดี๋ยว กูลืมเมื่อกี้กูลืม checkpoint โอ้ยกูรอดยังไงเนี่ย ฮะ ง่ายวะ ไม่โอ้โหไอ้เหี้ยลงพอดีรูเป๊ะ สัตว์เอ้ย มือกูจะเป็นตะคริวอยู่แล้วเนี่ย เอ้า ห่วย โอ้โหมึงนี่แรงจริงๆ กูรอดได้ไงกูรอดได้ไงไอ้ที่กูรอดได้ไงวะเนี่ย Easy ไม่มีใครหัวร้อนอะไรทั้งนั้นเลยเฮีย นี่เพิ่งแค่ 70% นะ เฮ้ย พวกมันต้องการอะไรวะไอ้พวกผู้สร้างเกมเฮียแบบเนี้ยต้องการอะไรจากผู้เล่นวะกูอยากจะรู้จริงๆ รู้สึกน้ำมืดจังเลยอ่ะ ไม่ โอ้โห แรงไปแม่งก็ไม่ได้เบาไปแม่งกระโดดไม่ข้ามอีกโอ้ย เนี่ย เออ เบาๆเบาๆแต่กูไม่อยากเริ่มใหม่ เบาๆเบาๆ เบา เบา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 โอ้ โห กูมาเล่นเกมเฮี้ยที่ซ้ำทำไม กูจะคาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ได้เฮี้ย เบาๆเบาๆ โอ้โอ้อย่าผ่านสักทีโอ้โอ้กูผ่านสักทีโอ้ โอ้ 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 ไอ้เฮียจะผ่านแล้วไอ้เฮียจะครบแล้วไอ้สัตว์จะครบแล้ว กูบอกเลย ตายเนี้ยกูเอาจริง กูผ่านเกมเฮียเนี่ยเกมเนี้ยเกมอีกเกมนึงกูจะไม่แตะเกมเฮียนี่อีกเลย กูจะไม่มีวันแตะ เออสิวะ เอาสิวะ มึงจะมาขัดขวางกูทุกครั้งอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย รู้หน่อยเดียวก็ยังจะผ่านไปได้แล้วกูเนี่ย ไอ้สัตว์90แล้วจะผ่านแล้วเว้ย กูจะผ่านแล้ว โอ้โอ้เหี้ย ไม่ หมดคำจะพูดกับเกมเหี้ยนี่จริงๆ ไม่ ไม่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  ไม่ ความจริงไอ้สัตว์กูจะถึงความจริงของกูแล้ว ความจริง ในที่สุด ในที่สุด โอ้ กูใช้เวลาไป18 นาทีเลยเนี่ยโอ้ โอ้ ท่านผู้ชม ผมบอกไว้เลยนะถ้าเกิดวันไหนชีวิตพวกคุณดีอ่ะผมขอแนะนำอย่าเล่นเกมเฮี้ยนี่ แล้ววันนั้นพวกคุณชีวิตวันนั้นของคุณจะเฮี้ยเลย ผมขอเตือนไว้เลยว่าอย่ามาเล่นเกมเฮี้ยนี่ถ้าเกิดพวกวันนั้นพวกคุณอารมณ์ดี โอเคท่านผู้ชมขอจบเพียงนี้ก่อน ผมรู้สึกมันร้อนๆหัวยังไงไม่รู้อะ โอเค บาย